สวัสดีครับผมปลื้มขาแดนซ์ SPD อยู่ในเกมฟันผลไม้ครับไปเลยเริ่มเป็นเต้นเลย ดีกว่านะครับไม่เสียเวลาเข้าหน้าเกมเลยไม่ได้ถ่ายตอนหน้าเกมเลย ไม่เข้าอย่างไรนะครับ เข้าสู่เกมเลย จะไม่เสียเวลานะครับ โดนระเบิดครับถ้าโดนระเบิดเราเสียคะแนนแน่ ชุบชุบ นี่มันระเบิดได้ กดชิบะเรื่อยๆได้ครับผู้ชม อือ หมดเวลาแล้วต้องแข่งต้องหน่อยขอบคุณมาก อือ อือ เฮ้ยนี่ปันระ